Bonjour à tous สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แพรวจะมาพูดถึงเรื่องของ grammaire française ก็คือ grammar ในภาษาฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแพรวจะมาสอนวิธีการกระจายคำกริยา หรือเราเรียกกันว่ากระจาย verbe นั่นเองนะคะทำไมต้องกระจาย ที่เราต้องกระจายเนี่ยเพราะว่าคำกริยาของฝรั่งเศสทุกตัวนะคะ มันต้องเปลี่ยนรูปหน้าตาไปตามประธานตัวต่างๆ ประธานตัวต่างๆที่ว่านี้นะคะ ก็คือคำสรรพนามที่เอาไว้ใช้เรียกแทนคนสัตว์สิ่งของสถานที่นั่นเอง Je tu il elle on nous vous il มี s แล้วก็ elle มี s นะคะ กระจายยังไงนะ คือไม่ว่าจะใช้กับตัวสรรพนามตัวไหนคำกริยาตัวนั้นต้องเปลี่ยนเปลี่ยนรูปไปตามประธานคำสรรพนามตัวนั้นๆเสมอนะคะะยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ สมมติคำกริยาเนี่ยเราไม่รู้เลย เราเราอยากจะรู้ว่าคำว่าคำกริยาในภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่ากินคืออะไร เราก็ไปเปิดหาพจนานุกรมใช่ไหม dictionnaire พจนานุกรม กิน ภาษาฝรั่งเศสก็คือ manger แค่เขียนแบบนี้มันมาจากคำว่า verbe ที่แปลว่าคำกริยานะคะ manger ซึ่งในคำว่ากินเนี่ยมันเป็น verbe ดิบๆ ซึ่งมันยังไม่ได้กระจายกับประธานคำสรรพนามตัวไหนๆเลย เราไม่สามารถพูดได้ว่า je mange ไม่ได้นะคะ เราต้องเปลี่ยนรูป เปลี่ยนยังไงอ่ะเดี๋ยวแพลจะมีวิธีการ อันนี้เนี่ยแพลพูดถึงคำกริยากลุ่มแรกที่มันลงท้ายด้วย e r ค่ะนะคะ เปลี่ยนปากกาก่อนคำกริยากลุ่มแรกที่มันลงท้ายด้วย e r นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันจะกระจายเหมือนกัน ทำไมแพลถึงพูดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนอกเหนือจากนั้นมันก็จะมีคำกริยาบางตัวที่ไม่ได้กระจายกฎแบบนี้ อย่างเช่น aller aller เนี่ยมันมันลงท้ายด้วย e r ก็จริง แต่มันไม่ใช้กฎกฎแบบนี้กฎแบบส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันนะอ่ะอันนี้แพลจะไม่พูดถึง verbe aller นะแพลจะพูดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคำกริยาในภาษาฝรั่งเศสที่ลงท้ายด้วย e r มันจะกระจายยังไงอ่ะอันดับแรกเราต้องรู้คำ pronom pronom ก็คือคำสรรพนามตัวต่างๆก่อนนะคะแพล แพลจะเขียนให้ดูว่ามีอะไรบ้าง การกระจายคำกริยาแต่ละตัวแต่ละครั้งนั้น เราต้องตั้งต้นด้วยประธานตัวต่างๆก่อน je เขียนให้ครบนะ je ที่แปลว่าฉันนะคะ tu tu ที่แปลว่าเธอ มีอะไรอีก il il ที่แปลว่าเขาผู้ชาย ซึ่งแพลจะเขียนแบบนี้ il elle แล้วก็ on นะคะทำไม เพราะสามตัวนี้เนี่ย เพราะสามตัวนี้เนี่ย มันกระจายเหมือนกันนะคะ il เขาผู้ชาย ใช้แทนคนสัตว์สิ่งของสถานที่ที่เป็นเพศชาย elle ใช้แทน คนสัตว์สิ่งของสถานที่ที่เป็นเพศหญิง on ก็คือพวกเรานั่นเอง nous ที่แปลว่าพวกเรานะคะ vous Vous ที่แปลว่าพวกคุณหลายคนหรือคุณคนเดียวแบบสุภาพ Il มี s กับ elle มี s เอ่อแบบนี้เนี่ยเอาไว้ใช้แทนคนสัตว์สิ่งของสถานที่ที่เป็นเพศชายพหูพจน์ ถ้าเป็น elle มี s ใช้แทนคนสัตว์สิ่งของสถานที่เพศหญิงพหูพจน์นะคะอ่ะวิธีการนะคะเราจะต้องตัด ตัดตัว หลังนี้ออกมันลงท้ายด้วย er แบบนี้เราต้องตัดท้ายมันออกก่อนแล้วก็เติมหางมันจะมีหางของแต่ละประธานแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีหางให้มันนะคะแพลจะเขียนหางตรงนี้ je หางมันจะเป็น e tu หางจะเป็น e s il elle on หางจะเป็น e เหมือนกับ je อันนี้ต้องจำก่อนนะคะอันนี้ต้องจำ nous มันจะลงท้ายด้วย on อันนี้คือเป็นหางของมัน vous ลงท้ายด้วย e il มี s กับ elle มี s เหมือนเหมือนกันนะลงท้ายด้วย e n t e n t ตัวนี้มันจะไม่ออกเสียง องมันจะออกเสียงตามเอ่ออ่ะมันจะออกเสียงเหมือนกับ je กับ elle อ่ะเดี๋ยวแพลจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันถ้าเกิดว่าพูดแบบนี้ปากเปล่ามันจะไม่รู้เรื่องนะคะแพลเขียนให้แบบนี้ อันนี้คือหางของแต่ละตัวซึ่งเราต้องจำก่อน วิธีการวิธีการกระจายนะคะ ถ้าเราเจอ verbe ดิบๆแบบนี้เราเปิดในพจนานุกรมเราจะบอกว่าฉันกิน เธอกินเขาผู้ชายกิน พวกเรากินเราจะมานั่งเอ่อเอ่อเปิด Google Translate อย่างเดียวมันไม่ได้นะคะมันมันอาจจะแบบผิดผิดไวยากรณ์ก็ได้เราจึงจำเป็นต้องรู้การกระจาย verbe ตัวต่างๆให้ได้นะคะอ่ะวิธีการถ้าเราเจอ manger ที่แปลว่ากินเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยฉันกินอ่ะมันจะต้องกระจายยังไงนะคะวิธีการตัด ตัดมันออกไปก่อนตัดหาง er ออกไปนะคะอ่ะตัดหาง er ออกมันก็เหลือ อ่ะถ้ากระจายกับตัว je ใช่ไหม je ดูตัวอย่างตรงนี้นะ je แล้วก็มันถูกตัดแล้วใช่ไหมเราก็ดึงมันลงมาดึงมันลงมาดึงไอตัวที่มันถูกตัดออกมาแล้วเนี่ยดึงมันมันเหลืออยู่แค่นี้ใช่ไหมเพราะว่า er ถูกตัดแล้วตัว je มันมีหางอะไร je มันเอาหางที่ลงท้ายด้วย e มาด้วยเราก็ดึงมันลงมา เราก็ดึงมันออกมา ก็ใส่ e ตัวนี้ก็กลายเป็น je mange je mange คราวนี้ถ้าเป็น tu tu ล่ะ tu tu อ่ะแล้วก็ดึงมันลงมาใหม่นะดึงที่ถูกตัดแล้วมันต้องถูกตัดหางปล่อยวัดก่อน คือถ้ามันจะกระจายกับตัวต่างๆ มันต้องโดนตัดหางปล่อยวัดก่อนใช่ไหม แล้วมันก็ค่อยมาง้อประธานตัวต่างๆ ช่วยฉันทีช่วยฉันทีนะคะ แล้วประธานแล้วประธานตัวต่างๆ ก็แบบเหมือนเหมือนเอ่อให้ความเป็นเจ้าของมันไปแบบ ถ้าฉันช่วยเธอเนี่ย เธอจะต้องดึงหาง เธอจะต้องดูแลหางฉันไปด้วยนะคะ ถือว่าเป็นเจ้าของของของเธอเป็นเจ้าของ เอ้ย เธอเป็นของของฉันแล้วนะคะ tu อ่ะ ถูกตัดหางปล่อยวัดวิ่งมาหา tu เหลือแค่นี้ tu ก็เลยเติมหางให้มันไปก็เป็น e s นะคะ ดังนั้นตัวนี้ก็เป็น tu manges tu manges คราวนี้ il elle on เนี่ยมันกระจายเหมือนกันแพลจะดึงเข้ามาแค่ตัวเดียวนะ แพลจะยกตัวอย่างแค่ตัวเดียวก็คือตัว il il นะคะ ดึงตัวนี้ลงมาถูกตัดหางปล่อยวัดเหลือแค่อะไร เหลือแค่ mange เหลือเหลือแค่ตัวนี้ใช่ไหม แล้ว il elle on เนี่ยมีหางอะไร บอกว่าเอาหางฉันไปดูแลด้วย เติม e ให้มัน ก็เป็น il mange il mange นะคะ พอมาถึง nous นะคะ nous คราวนี้ตัดหางปล่อยวัดเหลือแค่อะไร เหลือแค่ mange ตัวนี้ แล้วคราวนี้ nous บอกว่าเอาหางฉันไปดูแลด้วย แต่เผอิญว่าคำว่าหางเนี่ยมันลงท้ายด้วยสระพอดีนะคะ ลงท้ายด้วยโอสระโอ ซึ่งมันเป็นข้อยกเว้น มันเป็นข้อยกเว้นที่เมื่อเอ่อพยัญชนะ G G มันตามด้วย R O U เมื่อไหร่ มันจะออกเป็นเสียงกอไก่ทันทีจากมันเป็นเสียง J J J เมื่อตามด้วยสระ R O U แบบนี้ มันจะออกเป็นเสียงมองกงนะคะ ไม่ได้ ตัวนี้ยกเว้นนะ ตัวนี้ยกเว้นเขาก็เลยเพิ่มเออเข้าไปอีกตัวหนึ่งแล้วค่อยตามด้วยองนะคะ อันนี้ยกเว้นต้องจำนะคะ อันนี้ต้องจำก็เป็น nous mangeons nous mangeons นะคะ ยาวนิดนึง อันนี้ต้องจำมันเป็นข้อยกเว้น ภาษาฝรั่งเศสเนี่ยกฎมันเยอะมากนะคะ nous mangeons คราวนี้มาถึงตัว vous นะคะ vous vous เมื่อโดนตัดหางปล่อยวัดแล้ว มันก็เหลือแค่ตัวนี้ใช่ไหม ก็เติมหางมันไปได้เลยนะคะ ก็เป็น g vous mangez นะคะ vous mangez แต่ถ้าเกิดว่าเป็น il มี s กับ elle มี s ล่ะ อ่ะ ยกตัวอย่าง il มี s ตัวเดียว mange แล้วก็เติมไปได้เลย e n t e n t อ่านว่า il mange il mange นะคะ เป็น je mange tu manges il mange nous mangeons อันนี้ตัวยกเว้นนะคะ เพราะเมื่อเมื่อตัว j มันตามด้วยสระ R O U เมื่อไหร่นะคะ มันจะกลายเป็นเสียงกอไก่ทันที เพราะปกติแล้วเนี่ยมันจะมันจะเป็นเสียง je อ่า je ธรรมดาเมื่อตามด้วยสระต่างๆ ใช่ไหมอย่างอันนี้เป็นอ่านว่าอะไร G G จองจองใช่ไหมแต่พอมันตามด้วย R O U มันเป็นตัวยกเว้นจะกลายเป็นเสียงกาโกกุทันทีนะคะ จะกลายเป็นเสียง กลายเป็นเสียงกา จะกลายเป็นเสียงโก จะกลายเป็นเสียงกุเกเกเกทันทีนะคะ คราวนี้คำกริยาตัวอื่นๆที่ลงท้ายด้วย e r แบบนี้เนี่ยก็กระจายเหมือนกันหมดนะคะอ่ะลองมาดูลองเดี๋ยวแพรจะทำให้ดูอีกอีกตัวหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เอาคำว่า danser ที่แปลว่าเต้นละกัน danser danser เต้นนะคะอ่ะ parler ดีกว่า มันจริงๆ มันกระจายเหมือนกันเลย เอาคำกริยาที่ใช้บ่อยๆ parler แปลว่าพูด je parle ฉันพูด เธอพูดนะอ่ะลองดูหางต้องจำหางให้ได้นะคะ ในกริยากลุ่มแรกเขา parler แปลว่าพูดนะคะ อันนี้เป็นกริยาดิบๆ ที่ยังไม่ได้กระจาย ยังไม่ได้กระจายกับประธานคำสรรพนามตัวต่างๆ เลย parler มันลงท้ายด้วยอะไร ลงท้ายด้วย e r ใช่ไหมลงท้ายด้วย e r คราวนี้เราจะไปไปกระจายไปผันกับประธานสรรพนามตัวต่างๆ แล้วเราตัดออกก่อนเลย ตัดออกก่อนเลย อ่ะเรามาตัวอย่างสิ je je parle ฉันพูดจะกระจายยังไง je อันนี้โดนตัดหางปล่อยวัดเหลือแค่อะไร เหลือแค่ par เหลือแค่นี้ใช่ไหมตัวนี้ไม่มีแล้ว แล้วก็เติมอะไรให้มันใช้กับ je เอาหางฉันไปดูแลด้วยนะ เติม e ให้มันก็กลายเป็น je parle je parle je parle แปลว่าฉันพูดนะคะ ต่อไปแล้วเธอพูดล่ะ tu ตัดหางปล่อยวัดเหลือแค่นี้ เติมหางดูแลหางฉันด้วยนะคะ เป็น e s ก็อ่านว่า tu parles tu parles นะคะ ต่อไป il elle on กระจายทุกตัวเหมือนกันหมด il เขาพูดเขาผู้ชายพูดก็คือ อันนี้คือตัดหางปล่อยวัดแล้ว แล้วก็ดึงหางมันออกมาเป็น il parle il parle นะคะ ต่อไป nous พวกเราพูดล่ะ พวกเราพูด ตัดหางปล่อยวัดเหลือแค่นี้ใส่ลงไปก่อน <coughs> แล้วก็เติมหาง เอาหางฉันไปดูแลด้วยเติมองให้มันก็เป็น parlons nous parlons nous parlons พวกเราพูดนะคะ ต่อไป vous พวกคุณพูดหรือคุณคนเดียวแบบสุภาพพูดนะคะ ตัดหางปล่อยวัดเหลือแค่นี้ เราเอาหางจากด้านนี้มาใส่เป็น vous Parlez vous parlez ให้ออกเสียงว่า vous นะคะ for fun vous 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 ไม่ใช่ วู วูนะคะ voodoo voodoo vous vous parlez นะคะ ต่อไป il มี s กับ elle มี s ก็กระจายแบบนี้ อ่ะ เอา il ดีกว่า il มี s โดนตัดหางปล่อยวัดเหลือแค่นี้ใส่ให้มันไปก่อนนะคะ ดูแลหางฉันด้วยหางมันอะไร e n t e n t ตัวนี้ il parle il parle นะคะ je parle ฉันพูด tu parles เธอพูด il parle เขาผู้ชายพูด nous parlons พวกเราพูด vous parlez พวกคุณพูดหรือคุณคนเดียวแบบสุภาพพูด il parle พวกเขาหลายคนพูดนะคะ โอเค แพรหวังว่า พยายามทำให้กระชับแล้วนะทำให้รู้สึกว่าแบบเออมันกระจายได้แบบว่าเออง่ายขึ้นต่อการจำหรือเปล่า เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยตอนที่แพรเรียนสมัย สิบ ปีที่แล้วนะคะ แพร อาจารย์สอนทีเรื่องนึงเนี่ยเป็นอาทิตย์เลยนะคะ แต่นี้ภายในเวลาไม่กี่นาทีเนี่ยแพรก็อยากจะให้ทุกคนได้แบบ เอาส่วน brief ส่วนที่มัน เด็ดๆสำคัญที่สุดเพื่อที่จะได้จำง่ายที่สุดไปใช้กันนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ grammar นะคะ ก็จำเป็นต้องรู้จำเป็นมากๆเลยนะคะ เพราะถ้าคุณรู้ปุ๊บคุณจะสร้างประโยคได้เองอ่ะแล้วแพรก็จะบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าคุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติมละเอียดกว่านี้ แพรมีคอร์สนะคะที่สอนเรื่องของ grammar พาเพลิน อันนั้นแพรจะมีแบบฝึกหัดให้ทำด้วยด้วยสอนแบบนี้ด้วยแล้วก็มีแบบฝึกหัดให้ทำเพื่อให้ใช้ grammar ไวยากรณ์ฝรั่งเศสได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็ภาษาเราก็จะดีด้วยนะคะ โอเค ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ถ้าชอบก็ Like แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ แชร์เก็บไว้ได้ไม่ห่วงนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ วิดีโอหน้าเป็น verbe กลุ่มที่ลงท้ายด้วย er นะคะ ลงท้ายด้วย er โอเคเนาะอ่ะ มาดูกัน โอเค แล้วเจอกันค่ะ Au revoir.